รวบตัวสาวใหญ่ เครือข่ายโรแมนซ์สแกม หลอกเป็นแพทย์ทหาร ตุ๋นเหยื่อเสียหายกว่า สอง ล้านบาท พลตำรวจตรีอาทิตย์พงศ์ศิวาภัย ผู้บังคับการปอท พร้อมกำลังชุดจับกุม ร่วมกันจับนางสาวมะอายุ ยี่สิบเก้า ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดเกาะสมุย ลงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น ร่วมกันโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง จับกุมได้ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สืบเนื่องจากผู้ต้องหาแอบอ้างว่าตัวเองเป็นแพทย์ทหารชาวอเมริกันใกล้เกษียณ ติดต่อเข้ามาผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ พูดคุยกับผู้เสียหายสร้างความสนิทสนมเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ จากนั้นได้หลอกลวงว่าจะส่งเงินมาให้ผู้เสียหายจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนดอลลาร์สหรัฐ และจะตามมาที่เมืองไทย โดยให้ผู้เสียหายชำระค่าใบรับรองศุลกากรฮ่องกงและศุลกากรไทย รวมแล้วกว่า สองแสน บาท เมื่อผู้เสียหายรู้ตัวว่าถูกหลอก จึงโทรแจ้งธนาคารเพื่อตรวจสอบและอายัดบัญชีผู้ต้องหา นอกจากนี้ยังพบว่าผู้ต้องหากลุ่มดังกล่าว ยังมีการหลอกลวงเหยื่ออีกหลายราย รวมเป็นเงินที่กดออกมาในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นกว่า สอง ล้านบาท ต่อมาเจ้าหน้าที่ธนาคารได้ทำการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหามีการถอนเงินสดออกจากตู้ เอ ที เอ็ม ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ จึงประสานข้อมูลไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสืบสวนและติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหา โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสืบสวนจนกระทั่งทราบตัวผู้กระทำผิด รวบรวมพยานหลักฐาน ส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.บ่อผุด เพื่อขออนุมัติหมายจับต่อศาลจังหวัดเกาะสมุย จนกระทั่งเข้าจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ สอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา โดยให้การว่าถอนเงินสดจากธนาคารตามที่ถูกกล่าวหาจริง และยังทำหน้าที่หลอกลวงเหยื่อ โดยจะรับบทเป็นพนักงานบริษัทขนส่งในการแชทพูดคุยกับผู้เสียหาย เพื่อหลอกลวงให้ผู้เสียหายโอนเงินชำระค่าศุลกากร ซึ่งตนเองจะได้รับค่าส่วนแบ่ง สี่เปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่หลอกได้ เจ้าหน้าที่จึงได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งสภ.บ่อผุดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป